ตั้งขึ้น ตั้งขึ้นมา เอาไหมตั้งได้งัด โหลูกนี้ต้องโอ้งัดไม่ขึ้นครับหนีไปเป็นสิบแปดต่อสิบสามโอ้มาแรงครับฟ้าไทยงาม ยังเป็นฝ่ายส่งต่อ ต่อไปบ้างว่าไงโอ้ลูกนี้ งัดกลับมาไม่ได้ทางฝั่งสะพ้ายลีโอ ตามมาห่างสิบสี่ สิบแปด ฟ้าไทยงามอันเดอร์ข้ามขึ้นมา สะพ้ายลีโอ หยอดกลับไป ฟ้าไทยงาม ตกลงได้อยู่ ไม่ไม่ โอ้โหลูกนี้กาจะปิดตามมาแล้วครับสิบห้าต่อสิบแปด เอาสนามสองก็สู้กันต่อครับ ตามมน หอยหานงัดกลับมา โอ้ลูกนี้กาจังหวะผิด ตามมาแล้วครับ สิบห้าสิบหกโอ้คู่ขี้สูสีครับห้วยหานตามมาแล้วครับ ยังเป็นฝ่ายส่งของทาง ห้วยหาน ห้วยหานยอดกลับมาผามนผามนตั้งไปตกข้ามไปงัดขึ้นได้มาอยู่ห้วยหานตกข้ามกลับมา ได้ไหมโอ้โหตามมาแล้วครับเสมอแล้วครับสิบหกต่อสิบหก เป็นเกมส่งของทางฝั่งหาน ผามนขอเวลานอกทางนี้ก็สะพ้ายเร็วน่าจะขอเวลานอก กลับมาที่ทางฟุตบอล สกอร์ตอนนี้ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์ ลูกนี้บอลล่าไปหน่อยบอลมาเข้าทางของ นิรันดร์ มาอยู่ที่สวิตสวิตขวางไปก็ยังติดผู้เล่นของสายทอง ธีรวัฒน์ขวางสนาม จิตวันจิตวันคืนมาให้กับพรชัยพรชัยขวางสนาม ไปทางขวา บอลมาอยู่ที่บรรทุก ตาเข้ากลางอ่ะโอ้โห ยัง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 ได้อยู่แย่งกันเล่น ไปอยู่ที่นิรันดร์ อ๋อนิรันดร์ให้เพื่อนเล่น ตามมาแล้วทางไหนเอ่ย สวิตโอ้ลูกนี้ลูกหลุดออกหลังไปก่อน ธีรวัฒน์วิวัฒน์เข้ากลาง แต่ไปแล้วลูกนี้โอ้โหลูกนี้ โดนสกัดทำฟาวไว้ก่อน บรรพตบอกลูกนี้ ประชาสัมพันธ์ครับนักกีฬาครับ วันพรุ่งนี้ชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศ ถุงเท้ายาวนะครับ สนับแข้งต้องพร้อมนะครับ หยอดเข้ามาก็ไม่มีอะไร มาจากกองหลังของทางห้วยหาน ยังติดอยู่ ติดพรชัยโอ้เพื่อเข้ามือผู้รักษาประตู ตามสักผู้เล่นของทาง สายทองทรงเกียรติ ทรงเกียรติเข้ากลาง ยิงนะครับหมายเลขหนึ่งครับบรรพตก็ยังได้อยู่ของสายทองสายทองโอ้โหลงล็อกลูกนี้ล็อกไม่ผ่าน ดาวดิน ยิงลูกโอ้โหว่าไง โอ้ลูกนี้ลั่นไปครับพีรพล ไปแล้วครับทันไหมเอ่ยพีรพัฒน์ไม่ทันครับ ลูกมันแรงเกิน โอ้ทางสนามวอลเลย์ก็สนุกสนานครับ ไอลีโอ ตามมาห่างสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด โอ้ ไปแล้วครับตามมาอีกห่างๆครับสิบแปด ยี่สิบเอ็ด บอลมาอยู่ที่นรินทร์ นรินทร์โดนที่ลูกนี้กรรมการบอกว่า หมดเวลาการแข่งขัน <laughs> เอาละครับต่อไปแก้เกมกันต่อครับครึ่งเวลาหลัง คู่ต่อไปครับหนองเตาพบกับ ร่มฟ้าผาหม่นครับอ่าหนองเตาพบกับร่มฟ้าผาหม่นคู่ต่อไปครับ กรรมการก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์อาทิตย์ตติและก็อาจารย์ รัตนานุธรรม อนาคตว่าจะไปเป็นเขยเจดีย์ทองว่างั้น เอาครับเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนครับสนามวอลเลย์บอลหญิงสนามหนึ่งครับ ลูกอันใครครับมัสคอต <laughs> มัสคอต ออกไปก่อนครับเออดูแลลูกหลานบุตรหลานนะครับ ยี่สิบยี่สิบโอ้โหลูกนี้ทำแต้มหลุดไปครับ ฟ้าได้งามหนีไปเป็นยี่สิบสองยี่สิบ ทางฝั่งสนามสอง ห้วยหานสิบเจ็ดฟ้ามนสิบแปด จะได้ไหม เอาละครับทางสนามหนึ่งครับหนีไปอีกครับฟ้าได้งามยี่สิบสาม โอ้ยลูกนี้ทำเสียไปเองครับ ตามมานะครับสะพายเรโอยี่สิบเอ็ด ฟ้าได้งามยี่สิบสาม ทางโน้นก็ห้วยหานเลย จะตีเสมอได้ไหม ไปท้ายคอร์ดยังงัดมาได้อยู่ ตรงนี้มันก็ต้องครับโอ้โหลูกนี้ไม่รู้กันครับ ฟ้ามนหนีไปแล้วครับสิบเก้าต่อสิบเจ็ด สะพายเรโอยี่สิบเอ็ด ฟ้างามยี่สิบสาม หยอดมาเน็ต โอ้โหเอาแล้วเอาแต้มให้เพื่อนไปแล้วครับ ฟ้างาม ยี่สิบสี่สะพายเรโอยี่สิบเอ็ด งัดกัน ไม่รู้กันครับตามมาครับยี่สิบสองยี่สิบสี่ ห้วยหานโอ้โหลูกนี้กาจะยอดเอาละครับหนีแล้วนะครับ ฟ้ามนยี่สิบห้วยหานสิบเจ็ด เป็นเกมเซฟของทางฝั่ง สะพายเรโอครับสนามหนึ่ง เปิดไปโน่นแล้วโอ้โห งัดขึ้นมายังได้อยู่ ไปคอนลูกนี้แรงออกหลังไปเอาละครับ ตามมาครับยี่สิบสามยี่สิบสี่ ผามนผามนตบไปท้ายคอร์ด เอาละเกมสนามหนึ่งจบไปแล้วครับ เซตแรกครับยี่สิบห้า ยี่สิบสาม เอาละครับทางสนามโน้นครับผามนหนีไปอีกครับ ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ห้วยหานมาไงมาท้ายก่อน ผามนตั้งแล้วก็ตบสามเมตรโอ้โหลงไปตรงจุดเกรงใจครับ หนีไปเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบสอง สิบเจ็ด อ่าห้วยหานขอเวลานอกครับ นักกีฬาบอกว่า อยากชนะอยู่แต่ว่าต่อให้ชนะหรือแพ้ก็ได้หนึ่งพันจากอบตธนาครับ อยากชนะก็ขออีกสักหนึ่งพัน แต้มไม่ห่างครับแต้มไม่ห่าง ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลปอครับคุณธนาจาตุโชคอุดมครับ สภาหมู่เก้านะครับ ที่ ให้ความอนุเคราะห์และอำนวยความสะดวกครับและเหนืออื่นใดครับทางโรงเรียนบ้านห้วยหานนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์เรื่องสถานที่ครับ จัดการแข่งขันฟุตบอลและก็ เซปักตะกร้อชายนะครับ ฟุตบอล ครึ่งเวลาหลังกำลังจะเริ่มครับ ทางฝั่งซ้ายทองครับจะขอเป็นตัวผู้เล่น ศิวัฒน์ลำเลียงบอลไว้ออกซ้ายไป เข้ากลางมาสกัดโดยผู้เล่นทางฝั่งห้วยหาน จัดชัยลูกนี้ออกไป ไม่ไว้ใจพีรพลครับสกัดออกข้างไปอีก บอลอยู่ที่บานพจน์ตรงนี้ครับบอลไม่ได้ครับ ทางฝั่งห้วยหานจะได้ทุ่มขึ้นไป นิรันดร์ทุ่มไปครับ เกมไม่ได้ครับธีรวัฒน์คืนหลังให้เพื่อน บรรพตคืนไปยังได้อยู่บรรพตยังได้อยู่ กลางสนามไป ลูกนี้ยิงแล้วโอ้โหลูกนี้ติดสิติดบล็อก ธีรวัฒน์ยังเก็บได้อยู่ วางไปกับพรชัยพรชัยล็อกหลบ คืนไปก็โดนเอ้าโอ้โหลูกนี้ ไม่รู้ว่ายิงหรือว่าสกัด คือ ทรงเกียรติทรงเกียรติขึ้นไปก็ติดผู้เล่นทางฝั่งห้วยหานยังได้อยู่สวิต บอลมาอยู่ที่ บรรพตบรรพตเข้ากลางพีรวัตร พีรวัตรออกขวาออกซ้าย เปิดไม่กี่พีรวัตร ครับ ยังได้อยู่ ลูกนี้ยิงปาดออก